สวัสดีครับ ผมนายจิรเมธ พนนชัย นักเรียนโรงเรียนนครศรีธรรมราชปัญญานุกูล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า วันนี้จะมาพูดถึงการเลี้ยงบ่อการเลี้ยงปลาดุกในท่อปูนซีเมนต์ ไว้รับประทานในครอบครัว และเป็นอาหารกลางวันของโรงเรียนกันนะครับ ซึ่งปลาดุกนั้นเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย และโตไวไม่กี่เดือนก็สามารถทานได้ สำหรับสถานที่ ก็ใช้พื้นที่ไม่เยอะ และสามารถเลี้ยงในบ่อ บ่อปูนซีเมนต์ได้ง่ายด้วย ซึ่งมีขั้นตอนการเลี้ยงดังนี้นะครับผม ขั้นตอนที่หนึ่ง การเตรียมอุปกรณ์นะครับหนึ่งบ่อปูนซีเมนต์ขนาดแปดคูณสองเมตรแล้วแต่ขนาดพื้นที่ สอง สวิง สวิงนะครับ สามตาข่ายที่เราใช้ไว้แล้วนะครับ สี่น้ำหมักสูตรเลี้ยงปลา ห้าอาหารสำหรับเลี้ยงปลาดุก หกพืชผักที่ปลากินก็คือผักบุ้ง หรือผักตบชวา และเจ็ดปลาดุกรัสเซียนะครับ ขั้นตอนที่สองการเตรียมบ่อปูนซีเมนต์หนึ่งจะต้องทำการฆ่ากรดฆ่าด่างในบ่อปูน โดยให้นำหัวกล้วยหรือโคนกล้วยมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆนำมูลวัวมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำใส่ ไปในบ่อ ใส่น้ำให้เต็ม แล้วหมักไว้ห้าวัน จากนั้นให้เปิดน้ำทิ้งแล้ว เอาโคนกล้วยออกทิ้งด้วย และสอง นำน้ำสะอาด ใส่ไปในบ่อแล้วแช่แช่ทิ้งไว้หนึ่งวัน จากนั้นก็ให้เปิดน้ำทิ้ง และสามนำผักบุ้งมาถูให้ทั่วบ่อ ทิ้งไว้ตากบ่อให้แห้งนะครับ ขั้นตอนที่สามการเลี้ยงนะครับหนึ่ง นำบ่อปูนที่มีรอยคราบผักบุ้งหรือบ่อปูนที่ไม่มีกรดไม่มีด่างใส่น้ำให้มีความสูงสิบเซนติเมตร แล้วเติมน้ำหมักหนึ่งช้อนโต๊ะ นะครับ สองนำปลาดุกมาแช่น้ำในบ่อปูนทั้งถุง แล้วค่อยๆเปิดปากถุงให้ว่ายว่ายให้ปลาว่ายออกมาเอง สามวันแรกที่นำปลามาปล่อย โดยไม่ต้องให้อาหาร และสี่นำพืชผักที่ปลากิน เช่นผักบุ้งผักตบชวาและอื่นๆมาใส่ในบ่อนะครับ ตอนที่สี่การจำหน่ายนะครับ ก่อนที่จะนำมารับประทานหรือจำหน่ายภายในสองวัน ให้นำดินลูกรังสีแดงหรือซังข้าวมาแช่ไว้ในบ่อ จะทำจะทำให้ปลาดุกมีสีเหลืองสวยขายได้ราคาดีและน่ารับประทาน สองปลาดุกสามเดือนครึ่งจำนวนเจ็ดสิบตัว จะมีน้ำหนัก ตั้งแต่ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลกรัม หรือประมาณ สี่ถึงห้า ตัวกิโลกรัม จำหน่ายได้กิโลกรัมละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท ขึ้นอยู่กับราคาตลาดณช่วงนั้นนะครับ และ สาม ต้นทุน อาหารกิโลกรัมละ สิบเก้าถึงยี่สิบ บาทนะครับ จะมีเทคนิคก่อนให้อาหารจะต้องนำอาหารมาแช่น้ำก่อนเสมอประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เหตุผลเพื่อปลาจะได้กินอาหารครบทุกตัว สอง ปลาที่ที่ตัวแข็งแรง จะทำให้ท้องไม่อืด สาม ปลาดุกจะได้ไม่ป่วย สี่ การเจริญเติบโต ใกล้เคียงกัน ห้า อาหารจะไม่เหลือในบ่อและน้ำจะไม่เน่าเสีย หก ถ่ายน้ำทุกเจ็ดวันหรือสิบวันต่อครั้ง ทุกครั้งที่ถ่ายน้ำจะต้องใส่น้ำหมักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะอยู่เสมอ สำหรับวันนี้กระผมนายจิรเมธพดาชัย ขอจบการแนะนำบ่อเลี้ยงปลาดุกมีเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ